โอ๊ย นี่ถูภาษาอะไรเนี่ยไม่ดูคนเลย
อุ๊ยขอโทษค่ะ
แปลกจริงแม่บ้านที่นี่เนี่ยทำงานแย่ๆแบบนี้ทุกคนเลยไหมเนี่ย ทำงานแบบเนี้ยฉันจะให้พ่อฉันไล่ออกให้หมดเลย
โห พ่อคุณใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ พ่อฉันเป็นผู้จัดการระดับภูมิภาคใหญ่ที่สุดในบริษัทนี้จำไว้นะ
เอ้ย ถึงพ่อคุณจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยนะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปเอาเปรียบแม่บ้านหรือจะใช้ใครมั่วซั่วอย่างเงี้ยไปหมด
ตั้งใจทำงานอย่าทำให้พ่อต้องเสียหน้านะ
ค่ะพ่อหนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว
เออให้มันจริงอย่างที่พูดเถอะและอีกอย่างถ้าไม่เข้าใจงานตรงไหนหรือมีใครรังแกเฟิร์นบอกพ่อเลยนะ
โถใครจะกล้ายุ่งกับเฟิร์นล่ะคะเป็นถึงลูกผู้จัดการระดับภูมิภาคเลยนะคะ
พ่อเอาน้ำอะไรไหมเดี๋ยวเฟิร์นซื้อให้ โอเคโอเคถ้างั้นก็ตามใจ
ขอโทษนะคะป้าขอเก็บแก้วหน่อยค่ะ
ว้าย ป้าใช้อะไรของป้าเนี่ย
ขอโทษนะคะป้าไม่ได้ตั้งใจ
ถามจริงป้าทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็4-5 ปีแล้วอะค่ะ
ทำงานแบบเนี้ยคงได้เป็นแม่บ้านจนตายหรอมั้ง
นี่นางหนูป้าว่ามันเกินไปนะไม่มีสัมมาคารวะเลย
ค่ะคุณป้า สัมมาคารวะแบบเนี้ยฉันมีไว้พูดกับคนที่คู่ควรเท่านั้นแหละจำไว้ นี่แม่บ้านเฮงซวยไปซื้อน้ำให้ฉันใหม่เลยนะ
นี่หนูเพิ่งมาทำงานที่นี่เหรอป้าไม่เคยเห็นเลย
ฉันต้องบอกคนระดับล่างอย่างป้าด้วยเหรอ ก็ได้ ฉันจะบอกให้เอาบุญพ่อฉันอะเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่คุณโบ๊ทอะป้ารู้จักปะ
รู้จักค่ะ
ถ้ารู้แล้วก็ไปทำตามที่ฉันสั่งสิ
ป้าทำไม่ได้หรอกค่ะ ป้าไม่มีตังค์
ไม่ได้ป้าต้องไปทำตามที่ฉันสั่งรู้ไหมพ่อฉันใหญ่ฉันจะทำอะไรก็ได้ไปสิป้า ไปสิ ยังไม่ไปอีก
อ้าว มีอะไรกันนะลูก
ก็ป้าคนนี้เขาทำน้ำหนูหกค่ะพ่อ เฟิร์นใช้เขาไปซื้อใหม่เขาไม่ยอมไปค่ะ
เอ้าทำไมป้าไม่ไปอ่ะทำน้ำของเขาหกป้าต้องชดใช้สิครับ
ก็ป้าไม่มีตังค์อะค่ะ
เอานี้ไป
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกเดี๋ยวผมหักจากเงินเดือนป้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะผู้จัดการ
ไปกินข้าวหนู
ค่ะ
ที่แถวบ้านเลย
แล้วร้อนแบบนี้นี่ได้น้ำหวานเย็นๆสักแก้วคงจะดีนะเนี่ยโอ้ยจะเดินไปเองก็ไม่ไหวร้อนพอขนาดนี้ นี่น้อง ลูกเต้าเหล่าใครเนี่ยทำไมมาอยู่แถวนี้ล่ะ
อ๋อ แม่ผมเป็นแม่บ้านที่นี่อะครับ ผมมากับแม่ครับ
ลูกแม่บ้านเหรอ ไปซื้อน้ำให้พี่แก้วนึงสิ ตรงปากซอยน่ะ
เออไม่น่าจะได้หรอกครับพี่ พอดีแม่ผมให้อยู่แถวเนี้ยครับ ไม่ให้ไปเกะกะข้างนอก
นี่ น้องรู้ไหมว่าพี่เป็นใคร พี่เนี่ย ลูกสาวผู้จัดการที่นี่เลยนะ น้องไม่ต้องกลัวแม่จะว่าหรอกนะ
เออผมไม่เอาดีกว่าครับ
เดี๋ยว ฉันบอกให้ไปซื้อไง ถ้าไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวแม่เธอจะโดนไล่ออกนะ
เออ
ไปเถอะ เดี๋ยวฉันบอกแม่เธอให้ ไปซื้อให้พี่หน่อยไป
เออ
ไปสิ
อะไรอ่ะ
ได้ครับ
อ่ะ
ก็ได้ครับ ได้แล้วครับพี่
ขอบใจนะ
ครับ
เดี๋ยวน้อง นี่น้อง มีสมองหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่แยกน้ำแข็งมา มันละลายหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
ผมขอโทษครับก็ผมไม่รู้นี่ครับ
จะไปไหนก็ไปปะ
ครับ
โอ๊ย นี่ ถูภาษาอะไรเนี่ยไม่ดูคนเลย
อุ๊ยขอโทษค่ะ
แปลกจริงแม่บ้านที่นี่ทำงานแย่ๆแบบนี้ทุกคนเลยไหมเนี่ย ทำงานแบบเนี้ยฉันจะให้พ่อฉันไล่ออกให้หมดเลย
โห พ่อคุณใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ พ่อฉันเป็นผู้จัดการระดับภูมิภาคใหญ่ที่สุดในบริษัทนี้จำไว้นะ
เอ้ย ถึงพ่อคุณจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยนะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปเอาเปรียบแม่บ้าน หรือจะใช้ใครมั่วซั่วอย่างเงี้ยไปหมด
ทำไมพ่อฉันใหญ่ฉันจะทำอะไรก็ได้ตัวเธอเถอะมาต่อปากต่อคำกับฉันเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอตกงานคอยดูเถอะ เดี๋ยวรอพ่อฉันมาก่อนเถอะ
อ้าวเฟิร์นพ่อตามหาตั้งนานอยู่นี่นี่เอง
เตรียมตัวแล้วกันพ่อฉันมาแล้ว พ่อคะ ไล่พนักงานคนนี้ออกเลยค่ะ
อะไรอะลูกหึ
ทำงานอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เรื่อง ก็แม่บ้านคนนี้ทำงานเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ งานถูพื้นกระจอกกระจอกแค่เนี้ยยังถูมาโดนเฟิร์นเลย พ่อคิดดูถ้าโดนลูกค้าจริงๆอ่ะจะแย่แค่ไหน พ่อไล่ออกเลยค่ะ
เออ
แกเตรียมตัวเก็บของได้เลย
พ่อไล่เขาออกไม่ได้หรอกลูก
ทำไมล่ะคะทำไมจะไล่ไม่ได้ พ่อใหญ่สุดในนี้แล้วพ่อจะกลัวอะไรกับแค่แม่บ้าน
พ่อไล่ไม่ได้จริงๆลูก
ทำไมล่ะพ่อ
เออพ่อไล่คนที่จ่ายเงินเดือนพ่อไม่ได้หรอกลูก คุณชมก็เป็นเจ้าของบริษัทนี้ไงลูก ผมต้องขอโทษแทนลูกสาวด้วยนะครับคุณชมพู่
คุณโบ๊ทเอ้ย คุณเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการระดับใหญ่โต ดูแลลูกน้องเป็นร้อย แต่แปลกเนาะ แค่ลูกคนเดียวเนี่ย สอนให้ดีไม่ได้หรอ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะสั่งสอนแกให้ดีกว่านี้ครับผม ขอโทษคุณชมเขาสิ ขอโทษเขาสิ
ขอโทษ
เออคุณชมครับ ให้โอกาสเด็กมันสักครั้งนะครับ
คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะ ลูกสาวของคุณอ่ะ ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ไปอบรมนิสัยให้ดีก่อน ส่วนคุณน่ะ จะให้ใบเตือน โทษฐานที่ใช้เส้นสาย ฐานลูกเข้ามาทำงาน และใช้อำนาจแบบผิดๆ
ครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกอ่ะ ฉันไล่คุณออกแน่
ครับ คุณชม คุณชม คุณ แกนี่จริง ๆ เลย เกือบทำพ่อตกงานไปด้วยแล้วไหมเนี่ย
แล้วหนูล่ะคะพ่อ หนูต้องตกงานแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่อะดิ
เออขอโทษนะคะพี่
อ้าวคุณชมสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
วันนี้มาตรวจงานเองเลยเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่สวัสดีไหม
สบายดีค่ะ
เออพี่คะ พี่พอจะมีเสื้อแม่บ้านอีกสักตัวไหมคะ
เสื้อแม่บ้านเหรอคะคุณชมจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ งั้นเดี๋ยวชมขอยืมสักตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวชมมาคืน
ได้ค่ะเดี๋ยวหยิบมาให้นะคะ
ขอบคุณนะคะ